สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแก้มใสๆ เกษตรตัวน้อยเหมือนเดิมนะคะ นี่ มื้อนี้มารวบรวมหมูนะคะ นี่ค่ะ ลูกหมูเพิ่น อุปูอุปีนะคะ เป็นลูกหมูลูกผสมนะคะ พี่ ตันจูรูจิลี มีแต่โตงามๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ คอกนี้เพิ่นก็เลี้ยงหลายแม่นะคะ พี่ นอนเซยอยู่แม่นี่ ใกล้จะคลอดแล้ว แม่นี่ก็กำลัง พี่นะคะ มาแล้ว เจ้าของหมูบ่อยู่นะคะ <laughs> จับขึ้นรถเลยสบาย พู้นค่ะ แม่มันกำลังห่วงลูกนะ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์หลักประจำคอกของเพิ่นเลยนะคะ เพิ่นสิได้ใส่เป็นพ่อป่าลูกผสมกับพ่อขาวนะคะ ลูกพ่อป่าเพิ่นก็เลยงามๆ แน่นะคะ อันนี้เป็นแม่ลูกอ่อนเหมือนกันนะคะ คอกหมูเพิ่นกำลังคลอดลูกได้หลายแม่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกคอกหนึ่งที่เพิ่นกำลังคลอดนะคะ มื้อนี้ก็ออกรวบรวมหมูเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าในรอบนี้เฮาขอเพิ่มน้ำหนักจากเดิม เป็นหมูรุ่นน้ำหนัก 4 กิโลนะคะ แม่นี่ก็กำลังงามๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกตัวนี้ออกได้ 1 อาทิตย์นะคะ สองแม่นี่ออกลูกพร้อมกันเลยนะคะ แต่ว่าอันนั้นน้ำนมเพิ่นคือสิดีแฮงนะคะ ตั้งเต้าเป็นพวงอยู่นะคะ ลูกเพิ่นแม่นี่ได้ทั้งเบิด 14 โตนะคะ กำลังได้อาทิตย์หนึ่งพอดีนะคะ แต่ว่าโมแล้วก็ตันดีแฮงนะคะ อันนี้เฮาก็จะทำการเริ่มจับเลยนะคะ คือรอให้ลูกเพิ่นเข้าคอกแล้ว แต่ว่าแม่นี่คือบ่ดุนะคะ นี่เจ้าของเพิ่นเข้าไปจับได้สบายเลยนะคะ อยู่ในคอกนะคะ เดี๋ยวเฮาก็ไปจับอีกคอกหนึ่งเลยนะคะ นี่จะเป็นหมูที่เพิ่นแยกออกมาเพื่อกินอาหารแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์คอกเพิ่นนะคะ จะเป็นแม่พันธุ์ป่าหูตั้งเลยนะคะ นะคะ อันนี้ลูกในนมนะคะ ลูกในนมเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนแน่นะคะ คอกหมูเฮาก็สิเป็นแฉะๆ แน่จักหน่อยนะคะ หน้าฝนนี่คอกเฮาแฉะบ่พอแล้วนะคะ สิ่งที่ควรระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องหมูเป็นตุ่มนะคะ คือมื้อนี้ออกรวบรวมหมู หมูเป็นตุ่มเกือบทุกคอกเลยนะคะ เกิดจากสาเหตุยุงกัดนะคะ สาเหตุยุงกัดเพิ่นเป็นตุ่มผุขึ้นมาแล้วเพิ่นก็สิแตก แต่ว่ารักษาบ่ยากค่ะ ทางฟาร์มแม่น้องแก้มนี่ใช้แค่ยาแร่ทาประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ตุ่มก็แห้งแล้วนะคะ หลังจากที่ตุ่มแห้งแล้วก็สามารถ จับได้เหมือนเดิมนะคะ นี่ก็เป็นหมูอีกคอกหนึ่งนะคะ หมูนี่เพิ่นได้แยกนมออกมาเลี้ยงแล้วนะคะ มื้อนี้เฮาก็มาจับหลายคอกเลยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศอีกคอก เพิ่นออกมาเลี้ยงหมูอยู่ท่งไฮ่ท่งนานะคะ บรรยากาศดีแฮงนะคะ หมูอยู่คอกนี่ของเพิ่นนะคะ คอกเตี้ยๆ เองนะคะ มีแต่แม่งามๆ แถมบ่ดื้อพร้อมนะคะ คอกเตี้ยๆ แต่ก็บ่โดดออกนะคะ นี่ก็เป็นอีกแม่หนึ่งนะคะ เฮาสิมาจับคอกนี่เป็นลูกหมูในนมนะคะ เป็นลูกหมูของแม่นี่นะคะ แม่เพิ่นก็โตบ่ใหญ่แฮงนะคะ แต่ว่าเลี้ยงลูกได้มีแต่โตหมูๆ อ้วนๆ เลยนะคะ คิดว่าน้ำหนักน่าจะผ่านเกือบเบิดทุกโตอยู่นะคะ ถือว่าอ้วนแฮง เป็นหมูไซส์ที่ทางแม่น้องแก้มต้องการนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นหมูในนมนี่จะงามนะคะ เฮาก็สิเริ่มทำการจับเลยนะคะ มื้อนี้ไคแน่นะคะ แม่น้องแก้มมารวบรวมหมูก็ถือว่าบ่ค่ำแฮงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ให้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ